ผมชอบทำหนังครับ
หนูชอบแสดงหนังค่ะ
ชอบออกแบบกราฟิกครับ
ผมชอบวาดรูปครับ
ชอบออกแบบเสื้อผ้าเป็นแบรนด์ของตัวเองค่ะ
ผมชอบออกแบบบ้านนะพี่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเอาไปเป็นอาชีพได้เปล่า
ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ เพราะที่นี่คณะวิชาศิลปกรรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี เราจะเป็นความชอบของคุณเป็นอาชีพในอนาคตได้ เพียงแค่คุณจบม.3 หรือม.6 คุณก็สามารถต่อที่นี่ได้ หลักสูตรจะแบ่งออกเป็น 2 ระดับ คือหลักสูตรปวช และหลักสูตรปวส อีกทั้งยังมีสาขาให้คุณเลือกด้วยกันอยู่ 2 สาขา นั่นก็คือสาขาวิจิตรศิลป์และคอมพิวเตอร์กราฟิก เราเน้นปฏิบัติจริง ใช้อุปกรณ์จริง และคุณได้ใช้ความสามารถแข่งขันกับเวทีใหญ่ๆ ระดับประเทศ ซึ่งคว้ารางวัลมาแล้วหลายรางวัล รางวัลพิธีกรยอดเยี่ยม นักแสดงนำยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผลงานมาตรฐานระดับยอดเยี่ยม ลำดับภาพยอดเยี่ยม ผลงานยอดเยี่ยมด้านเนื้อหา และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ก่อนเรียนจบนักศึกษาทุกคนจะต้องเอาไปฝึกงานด้านสาขาที่ตัวเองเรียน ในสถานประกอบการจริง แถมยังสร้างธุรกิจของตัวเองได้ ตั้งแต่ยังเรียนกันอยู่เลย ประสบความสำเร็จและเป็นยังไง ไปดูกัน รองศาสตราจารย์เจอับดุลลอฮ์เจซอฮะหนุ่มที่ชอบวาดรูปมาตั้งแต่เด็ก ปัจจุบันเปิดอาร์ตแกลเลอรี่เป็นของตัวเอง หรือที่รู้จักในนามปัตตานีอาร์ตสเปซ นายรุสดีบาเฮเจ้าของกิจการงานโฆษณาสื่อสิ่งพิมพ์เจ๋งในด้านการออกแบบ GRAPHIC DESIGN และคนอื่นๆที่ประสบความสำเร็จอีกมากมาย เพื่อนๆครับถึงเวลาแล้วที่เราต้องเลือกเรียนตามสาขาตัวเองชอบ หาตัวเองให้เจอ มาสร้างอนาคตกันที่นี่ คณะวิชาศิลปกรรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานี